ก่อนจะไปรับชมวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมาแนะนำรถเข้าใหม่สวยๆอีกสักคันนะครับ บอกเลยนะครับว่าคันนี้รถบ้านนะครับ รถสภาพเดิมๆเลยนะฮะ เป็น Toyota Corolla ae หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ เครื่องเบนซินนะครับ สี่ เอ เอฟ อี หนึ่งพันหกร้อย ซี ซี เป็นเกียร์ออโต้นะครับ รถลำดับที่สองนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ สีสันเงาสวยงาม สีเต็มนะครับ ภาษีปี หกสิบห้า ด้วยนะครับ ช่วงล่างดีๆ แน่นๆ นุ่มๆ นะครับ เลี้ยวสุดไม่มีดังนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะครับ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย ซีซี นะครับ เครื่อง สี่ เอ เอฟ อี นะฮะ ไปชมภายในกันเลยนะครับ คอนโซลหน้ายังสวยๆแบบนี้เลยนะครับ พวงมาลัยก็ยังสภาพสวยงามนะฮะ ได้ความสภาพเดิมนะครับ เบาะกำมะหยี่นะครับ เดิมโรงงานนะครับ หน้าหลังนะครับ ไม่มีขาดไม่มีชำรุดเลยนะครับ คอนโซลก็ยังสวยๆนะครับ แอร์เย็นนะครับ เกียร์ออโต้เข้าได้ปกตินะครับ มีเพลงฟังนะครับ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะครับ ล้อแม็กนะครับ ขอบสิบสี่นะครับ แม็กเดิมติดรถเลยนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะฮะ หน้าท้ายเดิมไม่เคยชนนะครับ ยางอะไหล่มีมาให้ครบนะครับ ภาษีปี หกห้า นะครับ คันนี้สีสวยด้วยนะครับ เอกสารเล่มโอนนะครับ ชุดโอนมีให้พร้อมนะครับ สนใจดูรถได้ที่บางกะดี สามสิบสอง พระรามสองนะครับ หมู่บ้านชวนชื่นนะครับ มาทดลองขับดูก่อนได้นะครับ ชอบจริงก็สามารถมาคุยราคากันได้นะครับ ยังไงก็ฝากคันนี้ไว้พิจารณาด้วยนะครับ รถเดิมรถบ้านนะครับ เดิมโรงงานแบบนี้ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ สนใจก็โทรมาที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง สอง ห้า สอง สาม สาม หรือ ศูนย์ แปด สาม แปด เจ็ด แปด ศูนย์ สอง ห้า สาม นะครับ Toyota Corolla ae หนึ่งศูนย์หนึ่ง ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า น้ำมันล้วนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาผมลงคลิปใหม่ๆ ท่านจะได้เห็นก่อนใครๆไม่พลาดรถสวยๆคุณภาพนะครับ รถดีต้องบอกต่อ สวัสดีครับ